สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ผักกาดขาวห่อหมูสับ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมลวกผักกาดขาวกันก่อนค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไปลวก เราจะใช้เวลาลวกผักกาดขาว สามสิบ วินาทีให้ผักกาดขาวพอนิ่มค่ะ จากนั้นเราก็สะเด็ดน้ำเอาผักกาดขาวขึ้น แล้วก็พักผักกาดขาวไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมลวกต้นหอมค่ะ ใช้ต้นหอมทั้งหมด สอง ต้น ลวกเป็นเวลา สามสิบ วินาทีให้ต้นหอมพอนิ่มค่ะ เอาไว้ใช้มัดผักกาดขาวตอนที่ห่อหมูสับแล้วนะคะ พอลวกต้นหอมเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำเอาขึ้น จากนั้นเราก็มาเตรียมหมูสับ สามร้อย กรัม กระเทียมโขลกหยาบๆ หนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชีโขลกหยาบๆ หนึ่งช้อนชา พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ และวุ้นเส้นแช่น้ำจนนิ่มสับพอหยาบๆนะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เตรียมมาห่อผักกาดขาวกันค่ะ เราก็นำผักกาดขาวมาวางบนจานนะคะ แล้วก็ตักหมูสับที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ วางลงไปที่โคนใบค่ะ แล้วก็ม้วนห่อผักกาดขาวกับหมูสับนะคะ ม้วนใช้วิธีเดียวกันกับการห่อปอเปี๊ยะค่ะ เราก็ใช้ด้านข้างของใบห่อหุ้มกับหมูสับปิดเอาไว้แล้วก็ม้วนต่อนะคะ เพื่อไม่ให้หมูสับหลุดออกมาค่ะ พอห่อเสร็จเรียบร้อยเราก็นำต้นหอมลวกนะคะ มาผูกกับผักกาดขาวนะคะ ผูกให้เป็นปมค่ะ เวลานำไปนึ่งหรือนำไปต้มตัวผักกาดขาวจะได้ไม่แยกออกจากหมูค่ะ พอห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ห่อที่เหลือต่อให้เสร็จ จากนั้นเราก็นำมานึ่งเป็นเวลา สิบห้า นาทีเพื่อให้หมูด้านในสุกค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมต้มน้ำซุปค่ะ ใช้น้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตร ต้มให้เดือด จากนั้นก็ใส่ซุปก้อนลงไป หนึ่ง ก้อน ตามด้วยรากผักชีบุบแล้ว สอง ราก เห็ดหอม หก ดอก แครอทครึ่งถ้วย ผักกาดขาวที่เหลือเมื่อสักครู่นี้ หนึ่ง ถ้วย ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา เกลือป่น ครึ่งช้อนชา และซีอิ๊วขาวอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน แล้วก็ต้มทิ้งไว้ ห้า นาทีเพื่อให้เห็ดหอมนิ่มค่ะ พอต้มครบเวลาแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ และในส่วนของผักกาดขาวห่อหมูสับก็นึ่งครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็นำผักกาดขาวห่อหมูสับมาจัดเรียงใส่จาน แล้วก็ราดด้วยน้ำซุปที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผักกาดขาวห่อหมูสับ เพื่อนๆสามารถที่จะทานคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้นะคะ หรือจะทานเป็นซุปแกงจืดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ